ที่เป็นรีวิวแป้ง แม่อะไรนะ แม่ซื้อมาจากไหน
นี่ก็สั่งมาสิ
ทำไมต้องสั่งด้วยล่ะ
ทำไมน้องเมียอยากสวยเหรอวันนี้นะ ไม่อยากเป็นทอมแล้วเหรอ อยากเป็นผู้สาวแล้วป่ะ ไปเบิ้ง แป้งพับ สมุนไพรนพเก้า เด็กก็ใช้ได้
อืม
รับรองไม่แพ้ ไหนดูซิ ทั่วหรือยัง ขาวทั่วหน้าหรือยัง เหลือขุมตาหลับตา <laughs>
โอเค
โอเคยัง
เกิน
โอ้ทาลิปอีกต่างหาก ลิปอะไรคะ มาโชว์ซินะ นี่เอามาโชว์ในกล้องหน่อย
เฮ้ยนี่ แม่สั่งมาจากไหน
ลิปนพเก้า อ่า
แม่สั่งมาจากไหน
อุ้ยก็สั่งเอาแล้วเนาะ
สั่งมาจากไหน
ทำแป้งฝุ่นแม่ อย่าทาเยอะเด้อ มันจะอืดลืดอาลาด เด็กก็ใช้ได้ ผู้ใหญ่ก็ใช้ได้ รับรองไม่แพ้ค่ะ เพราะมีแต่สมุนไพร ล้วนๆ ส่วนผสม โปรตีนไหม ใบบัวบก แล้วก็ธนาคา ปกติอีทใช้ไม่ได้นะคะ แป้งนี่ ส่วนมากจะแพ้ ไหนดูสิ วาย <laughs> ปกติไม่ค่อยชอบใช้แป้งพับ ถ้าอยู่บ้านหรือ เนี่ย โตมาจนป่านนี้แล้วก็ไม่ค่อยชอบใช้ รู้สึกมันหนักหน้า เหนียวเหนอะหนะยังไงก็ไม่รู้ อีก็เลยไม่ค่อยชอบ แต่เป็นตัวเนี้ย ใช้แล้วมันไม่หนัก มันเบา เหมือนแป้งฝุ่นเลย สักพักเดี๋ยวออกไป มันก็จะเข้ากับหน้าเราเอง อืม โอเคค่ะ แต่งตัวให้เสร็จก่อน เอาผมก่อนนะคะ